สวัสดีค่ะ เอาสวยๆก่อนน้องไฟยาสวัสดีค่ะ สวยๆก่อนหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกเราหาผลไม้เตรียมห่อข้าวไปโรงเรียนพรุ่งนี้ก่อนนะคะ เห็นแล้วผลไม้ที่เราจะเอาไปโรงเรียนก็คือนี่ลูกฟีนะหรือว่าลูกมะเดื่อมันเริ่มสุกแล้ว
มาพู
Hvad hedder det på thai?
มะเดื่อ
มาเดือ
มะเดื่อพูดได้ไหมไฟพูดดิ
มาเดือ มา
ไฟยา
Ah, okay, mor.
เดือ
ไฟยาพูดสิมะเดื่อ
Så, mor.
มาเดือ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเก็บมะเดื่อค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ยมามาเดื่อค่ะ นี่มาเอาสิมา มาเอาลูกนี้สิลูก มาเอาลูกนี้มาเดื่อลูกนี้
ว้าว
แบ่งกันได้ไหม
โอเค
อันนั้นมันยังสุกแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่หาให้ใหม่
Den skal vi også have.
เดี๋ยวนะมีอีกไหม ฟายาเขาจะเก็บลูกนี้แต่มันยังไม่สุกเท่าไหร่ มันยังแข็งๆอยู่ รสชาติมันเป็นยังไง
Øv, mor.
หวานมาก
Den her skal ikke blive spist. Den skulle ikke have blevet spist.
หวานมากเหรอ
Mm. Mor, den her skulle ikke have blevet spist.
เนาะโอเค แม่ชิม ก่อน
Den her, kig.
ฮะ
Den her.
หืม
Den skulle ikke have blevet spist.
อุ๊ยโอ้ยอันนี้มันเน่าแล้ว นี่
Og mor her, kig. De bliver spist alle sammen her, kig.
เอ้า ลูกนี้เวลามันสุกแล้วมีเห็นไหมเราไม่ทันเราไม่ทัน แอนย่าคิดว่าอะไรมากินนี่
Mm, fugle.
ไม่รู้ว่าอะไรมากินนะนี่นะมะเดื่อเราเหี่ยว แต่
Jeg tror det.
เหี่ยว <laughs> เหี่ยวเหมือนอะไรมา
Hvordan du spiste?
<laughs> เอามันเหี่ยวจริงๆนะนี่ไม่รู้ ว่าอะไรมากิน
Mor, hvordan du spiste henne?
นี่ <laughs> นั่น
Jeg har også spist af den, fordi jeg vil også have.
เนี่ยไฟยังไม่ได้เดี๋ยวหาไฟยาก่อนมะเดื่อมันยังไม่สุกเออมันมันเริ่มจะสุกนะ มันก็คือว่าหาได้วันละลูกสองลูกนะคะ ช่วงนี้ อุ้ยนี่ไงแม่เห็นแล้ว
Jeg vil have den.
นี่
Jeg
ลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ก็สวย กินดูสิ มะเดื่อ นี้จะกินแบบปอกเปลือกหรือว่ากินทั้งเปลือกก็ได้
Må jeg også få lidt? Mm.
นะ
Jeg lyst to lidt af den.
พายกินทั้ง เปลือกเลยก็ได้
Må jeg prøve at smage lidt?
มันเป็นยังไงสีสวยมากเลย ข้างในมันจะเป็นสีม่วง ข้างในมันจะเป็นสีม่วง มะเดื่อบ้าน เรา
Du skal gemme skrald til mig.
มันเป็นแบบลูกใหญ่นะคะ บางพันธุ์ก็ลูกเล็กแล้วก็เป็นแบบแบนๆ แต่บ้านเรามันจะลูกใหญ่แล้วก็อร่อยหวาน มะเดื่อจะให้อร่อยจะหวานก็คือต้องเก็บในช่วงที่เขาฝนไม่ตกนะคะพี่น้อง
Kig, kig hvad jeg gør.
ยิ่งแบบฝนไม่ตก ยิ่งแห้ง
Kig hvad,
อากาศยิ่งแห้งยิ่ง อร่อย
kig hvad jeg gør.
Mor, må jeg kravle op i træet?
หวานปา
Mor, må jeg kravle op i træet?
ด ขึ้นไปทำไมเห็นเห็นมะเดื่อเหรอ อันนี้เห็นมะเดื่อเห
Eller,
รอ
jeg skal se, om jeg kan se nogen.
อ่ะมันไม่มีหรอก มะเดื่อถ้าฝนตกใส่มันก็จะอมน้ำมันก็จะไม่อร่อยนะพี่น้อง
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันอร่อยอยู่เพราะว่าอาทิตย์นี้ฝนไม่ตก อันยาขึ้นไปเก็บอะไรนะ วันนี้จะมาเก็บอะไรนะ
Øh,
Det har hun.
จำไม่ได้แล้ว
Hun har sagt.
เก็บอะไรนะ
Madør.
มะเดื่อ
Madør.
มะเดื่อนี่ก้านเขาจะเหนียวนะคะ มันไม่ได้หักง่าย ก้านเขาจะเหนียว แต่รู้สึกว่าต้นดู มันจะให้ดูขนาดต้นมะเดื่อ ขนาดเด็กสองคนเข้าไปแทบจะมองไม่เห็น เพราะว่ามันต้นใหญ่มาก ต้นต้นนี้หลายปีแล้วนะ อัญญาเดี๋ยวไปเก็บต้นนั้นอีกไหม บ้านเรามีสองต้นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเดินไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่เห็นที่มันสุกอยู่นี่ ตามมาเร็ว ใครจะ ใครจะได้ก่อนต้นนี้นี่ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าฝาเขาจะตัดแต่งกิ่งไปแล้วเมื่อสองสามปีที่แล้ว แต่นี้ก็คือโตขึ้นอีกแล้ว อืม นี่ลูกนี้แม่เห็นนี่ เอาไหม โอ้ยอย่าเฝ้า จะเอาไปโรงเรียนหรือว่าจะกิน
Mm.
กินเลยเหรอ อืม สรุปไม่ได้เอาไปโรงเรียนอะเดี๋ยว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 รอรอก่อนอย่าเพิ่งกินนะ
Må jeg få det til?
ต้องเก็บให้ได้สองลูกไม่งั้นก็ต้องแบ่งกันลูกคนละครึ่งนี่ไปหาอีกลูกหนึ่งก่อน ถ้ามันมีก็เอาคนละลูก แต่ถ้ามันไม่มีก็คือลูกนี้ต้องแบ่งกัน
อันนี้ไม่สุก
อันไหนไม่สุก
Tror jeg. Den er ikke færdig.
ยังยังไม่สุก
Åh, den her bliver stor, hvis den er moden.
เนี่ยมันเริ่มจะสุกแต่ยังไม่สุก
Den bliver stor, hvis den.
มอง อันนั้นก็โดนกินอีกแล้ว เหี่ยวตับตานอยู่คนนะเหี่ยว มันเลยอะ
Jeg går op, mor. Jeg går op. Mor, jeg går derop.
ไอ้ไม่ต้องขึ้นไปแล้
Er den, er den færdig?
วไอ้มัน ยังแข็งแข็งอยู่พรุ่งนี้ค่อยเก็บอันนี้
Ja, jeg går. Jeg går op, mor.
แล้วมันจะเจออะไรเนี่ย ขึ้นไปแล้วจะเจออะไร แม่มองจากข้างล่างก็ไม่เห็นมัน
Øh, Martha. Eller hvad det hedder.
มะเดื่อ
Martha.
Den er ikke farlig.
เอามา ไหน
Her.
Jeg vil også finde.
ไหนไหนหนูเอานี่หนูเอานี่
Jeg vil også derop og finde.
อ่าหนูไม่ได้หรอก
Ja.
เอาลงมาลงมา
Åh, der må
อ่ะ
jeg
Du har spist det.
Hey, jeg skal også have.
Du får den der. Eller vil du have den der?
Ej. Nej. Mor, hvor er de andre? Har hun også spist den anden?
แล้วก็ แล้วก็บอกด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไง อร่อยไหม มันเปรี้ยวหรือมันหวาน มันขม มันอะไร
อร่อย
อืม อร่อย
มันอร่อย
อร่อย
อันหวาน
อร่อย
หวานมาก
มันหวานหวานมากคนนะ กินทีไม่ได้คำน้อยๆนะพี่น้อง หวาน
Var den moden, den her? Kan vi ikke spise den alligevel?
อืมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยเก็บไปนั้นนะ อร่อยไหมหวานเนาะ
อร่อยมาก
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมนก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พี่น้องทุกการกดไลค์และก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆ ถ้าช่วงไหนหายไปก็แสดงว่ามนยุ่งงานหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าไม่ค่อยยุ่งก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ ไม่เจอกันนานเลยสองสาวก็โตขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเป็นวันแรกที่เปิดภาคเรียนใหม่นะคะ หลังจากซัมเมอร์พี่อัญญาก็ขึ้นป ห้า ส่วนน้องฟยาก็ขึ้นป หนึ่ง ค่ะพี่น้อง มนตอนนี้ก็เรียนจบหลักสูตรแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบการศึกษานะคะ พี่น้องเพราะว่าจบหลักสูตรการเรียนการสอนเฉยๆ เหลือแค่ภาคปฏิบัตินั่นคือมนเหลือฝึกงานอีกสองที่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็คือคือมนเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลที่เดนมาร์กนะคะ พี่น้อง Social Sundhed Assistant เรียนมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะจบต้นปีหน้าค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มฝึกงานที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนี้แหละค่ะ พอออกฝึกงานแล้วก็ไม่ค่อยมีการบ้านเหมือนตอนไปโรงเรียนนะคะ พี่น้องก็เลยได้เจียดเวลามาทำคลิปบ้าง พอดีช่วงนี้ก็มีผักรอบบ้านให้เก็บแล้วก็มีเห็ดให้เก็บด้วยนะคะ บ้านเราปีนี้ก็ปลูกผักเยอะมากค่ะพี่น้อง ก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เน้นผักที่ขึ้นได้ง่ายตามสภาพอากาศของที่นี่นะคะ อย่างเช่นกะหล่ำปีแตงกวามะเขือเทศบรอกโคลีหัวโคราบี้ผักเคลนะคะ แล้วก็มีอีกหลายชนิดเลยนะ ส่วนผักไทยปลูกได้จำกัดค่ะ เพราะว่าไม่มีเมล็ดพันธุ์แล้วก็บางอย่างปลูกแล้วมันไม่ขึ้นนะพี่น้อง อย่างผักไทยที่มนมีตอนนี้ก็จะมีแค่ใบนางรัก แล้วก็พริกผักบุ้งนะคะ ผักคะน้าบ้าง ส่วนนอกนั้นปลูกแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะคะ พี่น้องมนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ กระเพราปีนี้ไม่ขึ้นเลย ปีที่แล้วยังพอได้เก็บกระเพราอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าปลูกผิดที่หรือว่าเมล็ดมันเก่าเกินไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าลองใหม่ มีบางคอมเมนต์บอกให้ปลูกมะละกอด้วยนะพี่น้องมนก็ว่ายิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะ การเพาะมะละกออาจจะเพาะเมล็ดขึ้นอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นผลแน่นอน เพราะว่าที่นี่ร้อนแค่ สามสี่ เดือนเองนะคะ
เอาคันนิ้วออกมา
ถ้าใครปลูกมะละกอได้ที่เดนมาร์กนี่มนถือว่าเก่งมากๆเลย
คันนิ้วไม่ต้องเอาไป Oh. Ketchup mad.
เอาไปโยน โอ๊ย
Den er sort.
เขากินไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
Skal jeg få en af tand?
Ja.
เดี๋ยว ไปโยนมาแตงกวาไป
Det tør jeg ikke. Jeg tror, de går efter mig.
Prøv at se.
De løber efter mig.
Ja, hvordan det vil gøre.
Nej, de kan.
Det skal lige. Nå, det gør ikke noget, bare lad op.
ค่ะบ้านเราปีนี้ก็เลี้ยงหมูเหมือนทุกปีนะคะสองสาวก็เที่ยวออกไปให้อาหารเป็นประจำนะคะช่วงตอนเย็นๆหลังจากเลิกเรียนมานะคะเก็บผักเก็บบรอกโคลีให้หมู กินทุกวันค่ะช่วงนี้
เออdet kan godt. ใช่ไหม
ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะพี่น้องมนก็มีเพจอีสานเดนมาร์กด้วยนะคะเอาไว้ลงคลิปสั้นเพราะบางทีไม่มีเวลาทำคลิปยาวนะยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ กลับมาที่การเลี้ยงหมูของพวกเรานะเราก็เลี้ยงด้วยรำข้าวแล้วก็ถั่วเหลืองที่บดแล้วนะคะพี่น้องตอนเช้าก็ให้อาหารให้น้ำส่วนตอนเย็นก็จะให้กินผักผลไม้ที่เรามีในสวนนะมีผักอะไรหมูน้อยก็กินได้หมดนะคะแค่เก็บแล้วก็โยนให้แบบนี้หมูก็จะชอบมากหมูน้อยกินแต่ผักนะคะไม่กินเนื้ออะไรทั้งสิ้นผักมียกเว้นที่เราไม่ให้นั่นก็คือมันฝรั่งดิบนะซึ่งมนก็ไม่รู้แน่ว่าเป็นเพราะอะไรฟ้าบอกไม่ให้กินมนก็ไม่เคยให้เลยนะคะ
Jeg venter på, der kommer mere.
Jeg arbejder.
ค่ะหลังจากที่ให้อาหารหมูเสร็จแล้วก็มาเข้าครัวทำกับข้าวกันต่อนะคะ เมนูวันนี้ทำง่ายมาก ชื่อว่าเมนูต้มรวมหรือว่าภาษาเดนมาร์กก็จะเรียกว่า sammenkogt นะคะ คือว่ามีผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไปต้มรวมกันตุ๋นกับเนื้อหมูให้เปื่อยนุ่ม ปรุงรสด้วยผงเคอรี่ ผงปาปริก้า ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะคะ เติมนมสดแล้วก็ตามด้วยเกลือพริกไทยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ทานคู่กับข้าวสวยนะคะ หม้อนี้ทานสองวันนะคะ เพราะว่าหม้อใหญ่มาก ทุกคนบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าอร่อยมากๆนะคะ ค่ะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ